เป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เดี๋ยวพี่กำลังเอาเชือกไปพารถ
โอเค ว่าไง
นาโนผมหมด
ไม่ไปซ่อมอ่ะ
ต้องซ่อม
เชือกพารถนะพี่ดูไกลให้
ใครโทรมาไม่ทัน เหรอ
เออ
รอดไหมเนี่ย
รอด
เชือกได้จีจูยัง
มึงทักหาน้องเอากลุ่มใหญ่เลยกูไปไม่ได้ใช่ถ้าไปเดี๋ยวซวย
อยู่ไหนอะ
กูอยู่ แถวแถว ทะเลทรายแถวแถวหลังบ้าน NTR เดี๋ยวให้น้องมาหาน่ะจะนั่งสี่
ใครเนี่ยตอนนี้ช่วยใครไม่ได้
มึงทักหาน้องเลยเออ
เดี๋ยวไปรถเขานำ
ไปกลุ่มใหญ่ก่อนเดี๋ยวเขา
พี่เคยไปได้สีสูตรเขาเลยจำ ฮะเคยไปได้สีสูตร ซาเวียคนดีก็เยอะ คนในแก๊งพอไม่ดีก็โดนเหมารวม จริงๆคนที่น่ารักน่ารักน้องๆในซาเวียมีเยอะครับเราอย่าไปพูดแบบว่าเป็นซาเวียเลย มันก็ไม่ดี ส่งจีที่ไหนมาไว้
กลุ่มใหญ่พี่ กลุ่มใหญ่พี่
เชี่ยไม่โดนต้นตีนเหรอวะใหญ่นี่ใหญ่แค่ไหนวะ
หลายคนอยู่พี่
ฮัลโหล
พี่ดามครับ
เออ ไป
นักรบวันนี้ขอไปพักก่อนได้ไหม
เชือกเราไป
ได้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 
พรุ่งนี้เรียน9 โมงแต่พรุ่งนี้เต็มสูบเลยนะพี่
โอเค นอนพักผ่อนน้องเออ
สวัสดีครับ
ผมไม่ได้ เครียดแค้นอะไรขนาดนั้น ผมก็จะจำแค่คนที่ทำไม่ดี ผมไม่ได้มองว่าซาเวียทำไม่ดีเก็ตปะ
จะไล่เคสในเมืองนะพี่ดำ
ระวังกลุ่มใหญ่เขานะ ต้องมีฮอมี
เราไม่เราใหญ่หลุดเพิ่มดีกว่าไหมพี่อย่างนั้นถ้างั้นเรารวมก่อนดีกว่า
ใช่ใช่
ครับ
รวมก่อนผมจะไม่ช่วยเพื่อนนะพี่
รู้เรื่อง
ไอ้ลุงไปละ
เราจะได้สักไฟใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
พี่
ไม่น่า
ทางไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีเหรอ เขาไม่กล้าเหรอ
เขาไม่กล้าเขากล้าอยู่แล้วแต่เขาไม่เล่นหรอก เขาจะทำให้วุ่นวายทำไมอะถูกปะล่ะ
แบบมันๆไงไฟใหญ่มัน
เขาทำให้วุ่นวายทำไมอะ
ๆ <laughs> แค่นี้ก็เออเหมือนกัน
ใช่คือตอนนี้คนเราไปพักประมาณ3
อุ้มน้อยก็เออ
คนละ น่าจะเกิน3-4 คน
ใครบ้างพี่
มีแบร์มีจาวิทมี คูเปอร์
โอเคครับ
ถึงล้มพี่ดำก็ไม่ช้อน ไม่เคยผมไม่เคย มีความคิดต้องแบบต้องซัด
มันพี่โคตรมัน
คือถ้าเขาไม่พร้อมก็คือแบบไม่ไหวก็คือไม่ไหว
หมายถึงในบ้านเมื่อกี้โคตรมันอะ
<laughs> อย่างเราก็ได้เล่น
เออเราได้เล่นก็มันก็โอเค
เหมือนจะได้แต่เขาพามาแบบเขาถล่มอาทิตย์
อีก 9 นาทีพี่ก๊อตหายนะ
เหมือนจะได้
แต่ก็มีเพื่อนเรามาอยู่ แต่น้อยกว่าเขาไง
มาแต่เขาเยอะกว่าเออเขาเยอะกว่า
แล้วหนูเจออานายอานายบอกว่าหนีอย่างซุนจัดอะ
บัฟเหมือนกดมา10 ชาติไอ้เหี้ย
<laughs> แต่แกงเพิ่งสร้างได้3
ไม่รู้ไปทำอะไร
เดือน
อืมดู
ไม่เป็นไรสนุกแล้วพวกมึงสนุกพี่ก็ happy แล้ว
สนุก
ชิวๆชิว
พูดคำว่าชิวๆทีเดียวเลยยาวเลยกูโดนด่ายับเลย
ๆ
คำว่าชิวๆสามคำ
โดนที่ไหนมึงโดนที่ไหน
ชิวๆที่บ้านเลยพี่
ใช่เหรอ
เออผมพูดว่าชิวชิวชิวสามคำก็ผมโดนยาวเลยจากนั้น
ใช่เหรอเขาบอกอะไร โดนบัฟเหรอ
<laughs>
โดนบัฟยาวเลยยาวชัยเลยอ่ะ
<laughs>
ผมก็ยังคงพูดคำเดิมครับว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรแบบไหนก็อย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่น แค่นั้นเองครับ
กลุ่มใหญ่มีประมาณ24 คนนะพี่
ในรถพี่อีก4เป็น28ตู้มีเท่าไหร่
อะไรนะพี่
ในตู้มีเท่าไหร่นับก่อน อีก5เป็น33ก๊อตอีก1 34
ฮะ สี่ ไอ ไอจาวิทพักคนหนึ่ง
ไอแบร์ด้วยไอคูเปอร์ด้วยคูเปอร์ไปตั้งแต่ตี 2กว่าแล้วไอ้เหี้ย
หายสาม ต้องเหลือ38
เล่นเกมต้องสนุกสนุกพอแล้ว
เป็น 35
ก่อนเดียวอ่ะอันนี้คือเคสตีตำรวจเลยไหมพี่ อ๋อ
ตั้งแต่พี่เป็นทอมกูไม่ได้เป็นทอมไอ้สับ ระยำหมา เออ
จะรันต่อหรือว่าจะไอ้นี่
รอดีกว่าพี่
ป๊าป๊ารอด ขอจีกลุ่มใหญ่หน่อย
ฮัลโหล
เหรอ
เออ
รอดนะเพื่อน
รอดเพื่อนยังรอดอยู่
มึงให้น้องพักไหมเฮียที่คอนแม่งหลับเป็นไงสัตว์ไม่อยู่
บอกน้องเดี๋ยวบอกน้องเลยให้มึงบอกในกลุ่มใหญ่เลยเดี๋ยวกูไปบอกน้องเองรอแป๊บนึง
เออ
พี่ขับไปบอกน้องเองตาเวียนาตีอันนี้อยู่
การอีกเป็น36
พี่ดาวมองไงจะให้พักเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใครพักไปพักเลยเดี๋ยวพี่อยู่รับตีนต่อเอง
ผมอยู่ด้วยผมอยู่ด้วย
ให้น้องไปพักไปทำงานนู่นนี่มันกระทันหันน้องไม่ได้เตรียมตัวมา เดี๋ยวบอกน้องแป๊บนึง
ไปแน่
พี่มาจีเลยพี่
นี่กำลังไปเขาน่าตีตำรวจอยู่มั้ง
จีหน้าคุกจีหน้าคุกมาเลย
บอกว่าส่งติงคงไม่มานะ
ใช่ไหมเนี่ย
หอข้างบง
ฮะ
เอ้ย
อ้าวไล่แวนไปเข้าตู้ได้ไงเนี่ย
อันนี้โจรเหรอ
โดนปะอันนี้
อ้าว
พี่ว่าใช่ใช่ไหม
โจรหน้านี้
เคสที่ไอ้นี่สงสัยอะไอ้ทะเลทรายอะ
อ้าวไอ้เหี้ยพวกนี้มันว่างกันเหรอ
นี่ไงโจร
อย่างปั่นไอสัตว์บอกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ปืนอีกเป็น37
เฮ้ย
ปืนไม่ต้องไป
ฮัลโหลพวกมึงอ่ะใครอยากไปนอนพักอ่ะไปได้เลยนะตอมอตรงนี้ได้เลยแต่
ที่ค่อยมาหลับแล้วเนี่ยมันหลับมานานแล้วแต่เฮียมึงทำไม
ไปพักได้เลยพี่ไม่ว่าพี่ไม่ว่าไปพักได้เลยเข้าใจพักผ่อนพรุ่งนี้ใครมีธุระอะไรไปพักได้
ได้ยินเสียงเฮียตื่นเลย
อันนี้คอน
คาคอม
สะดุ้งเลย
ของแท้
อันนี้คอน
กินเบียร์
หลับพี่ อันนี้คอนไปนอนน้อง
คือถอดหูฟัง
ไม่ไหวไม่พูดไว้สัตว์
มีใครจะไปมีใครจะไปมีใครจะไปแค่บอกชื่อจะได้รู้
ครับท็อปไป
ท็อปบอกเลยตมตรงนี้เลยตมเลยตมเลย
ใครจะไปตมตรงนี้เลย
ใครจะไปบอกชื่อก่อนนะใครไปบอกชื่อนะตมเลยนะ
ไป
เคิร์ดไปครับพี่ดำ
โอเคอ่ะเธอตมเลยใครอีก
เคิร์ด
เคิร์ดพี่เร็วไปเลยพัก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 เลย
ชายลมเหนือ
โอเคออกเลยตมเลยตมเลยเอารู้ชื่อแล้วตมเลยตมเลย
พี่ดำเซนโตเรียน8ครึ่งนะครับพี่
ไอเซโต้
ใคร
ไปได้ออกได้เลยน้องออกได้เลยออกได้เลยพักเลยพักเลย
จะโดนตีหรอ
ไม่เป็นไรกูรับได้อยู่แล้วส้นตีนนะไอ้เหี้ยมึงออกไปเถอะ
นะว่าบวก1บวก2ก็ได้
ตมเลยตมเลย
รอพี่ดำเป็นไงบ้างพี่
แน่พี่ก็บอกแล้วใครมีติดธุระอะไรใครจะไปพักไปนอนอะไรให้น้องไปนอนเลย
มันไม่มีธุระ
ไปแล้วพี่ผมเรียน8 ครึ่งจริง
เออไปเลยใครจะไปใครมีเป็นน้องใครต้องตื่นไปเรียนไปทำงานอะไรมึงไปนอนกันเลย
ลางานแล้วครับพี่นอนในตู้ให้
ลางานแต่ตี
มึงต้องเป็นคนแบบนี้ต้องเป็นคนแบบนี้
สู้ๆนะทุกคน
เออใครไปนอนล่ำลาไปนอนได้เลย
พี่เต้มันขี้เกียจ
เอารถสี่คันหนึ่งพี่
เพื่อแกงว่าฟอร์จีเว้ย
นี่ไงพี่บัง
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย
โอ้ยรักขนาดนี้ยังกินลั่นนะ
เฮ้ยผมอยากไปนอนรถสี่อ่ะ
คนในตู้บอกว่าต้องรออีกชั่วโมง
ไกลสัตว์อย่างไกล
ทำไมอ่ะ
ไอ้กฎใหม่เขาบอกต้องรออีกชั่วโมงนึงในตู้อ่ะ
กฎใหม่คืออะไรวะ
กดอะไรวะ
ไม่รวมในตู้30แล้วเขานอน30 นาทีถึงจะตอมอได้
คืออะไรเนาะ
พี่มาวินพูดกับผมอยู่เนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
ออกมาไม่เจอเขามึงก็ไปได้เลยปะ
ออกมาไม่เจอเขาแล้วไปได้เลยเหรอ
ก็ออกมาแล้วไม่เจอไง
โอเค
เออก็ออกมาไม่เจอ
เออพี่ดำพี่
ว่าไง
ผมตอนเล่นอยู่บ้านนะผมเผลอเขาเข้าบ้านพี่ แต่พอเข้าไปเขาพูดว่าเล่นไม่ได้ผมก็ออกมาเลย
ก็ไม่เป็นไร
ไอ้บอกไว้ก่อน
รถสี่ไปด้วยได้ป่ะพี่
ได้
มันอ่ะ
มาดิ รถสี่ว่างใครอยากมันมาดิเฮ้ยใครจะไปนอนออกได้เลยนะ
เดี๋ยวเพื่อน
ใครจะไปนอนไปพัก
ไปรถสี่เหรอ
พี่เชื่อด้วยเหรอ
ไอ้ชิหนุ่มอดเว้ยเฮ้ยใครจะไปนอนพักได้เลยใครจะไปนอนพักได้เลย ใครจะไปนอนพักได้เลยใครง่วงใครมีเรียนมีอะไรไปพักได้เลย
กลัวไม่ตื่นอ่ะดิถ้าไปนอนตอนเนี้ย
เยอะไม่ต้องนอนละ
จริง
มันอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้ากูไปนอนไม่ตื่น
พรุ่งนี้บ่ายนอนทั้งวันนี้รอ
หล่อพี่ดำ
ว่าไงเวส
รักแก๊งขนาดนี้ต้องนัดกินเหล้าอีกรอบละมั้ง
ติดใจ
เหี้ยอย่างมึงเรียกเขมือบมากกว่ากูว่า
เฮียเวทไปเปลืองเหล้าที่ผ่าน
เออ
แม่ง
เหี้ย
ไอ้หลุยก็ตึก
ไม่รู้ไหนนั้นแดกล้าง
เฮียแดกไปเป๊ปซี่เลย
มันมีที่เก็บเยอะไงเวทอ่ะมันเลย
แม่งแดกน้ำโค้กเลยเหี้ยวันนั้น
อะไรพี่
คือกูพูดตรงๆนะเว้ยกูกินโค้กอ่ะอึกอึกอึกเข้าไปตอนกลืนกูยังไม่เท่าเหล้าที่มันแดกอ่ะคือกูยังรู้สึกซ่าไอ้ที่มันบ้า
ไม่แต่วันหลังต้องเตรียมเหล้าให้พร้อมนะอันนี้เหล้าไม่พอจริง
ไม่พอมึงครับที่เหลือเขาพอกันหมด
ยังไงก็
พี่ต้องให้มันสักขวดหนึ่งอะผมว่ากลมหนึ่งไม่พอ
มึงอย่าพูดเลยเหี้ยสองกลมมึงก็หนีไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่เคยนอนมีติ้งบีจีกูอยู่ยันว่าง
ว่าไง
พี่ก๊อตอยู่
พี่รู้ป่ะไอชานมมันหลุดได้ไง
ยังไงเล่าเลย
ตอนนี้พี่ก๊อต
มันบอกผมว่ามันขับไปข้างๆเขาแล้วไปสวัสดีพี่ซูม ดูพี่ดูแล้วพี่ดูน้องพี่แล้วเนาะ
สมควรอ่ะ
พี่เหี้ย
ไอ้เชี่ยแวนกับไอ้เชี่ยเบเข้าตู้สัตว์ สมน้ำหน้าโจรฉลาดน้อยเป็นไง <laughs> ทวิตที่อย่างปัดไอ้เหี้ย
อะไรพี่สวัสดีครับ
สวัสดีเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ผมไม่อยู่เลย
ไม่เป็นไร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 
ท็อปว่าไงเพื่อนแล้วแต่จำ
ด้านไง
พี่ด
เออว่าไง
ผมไปหาหมอนะพรุ่งนี้เล่นกันยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลมเย็นพักได้พักได้ไม่ว่ากัน
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ผมเล่นลากได้แต่ว่าหมายถึงว่าตอนกลางคืนของพรุ่งนี้ผมไม่อยู่
พี่ก๊อตไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคันนี้มัน double clutch ไม่ได้เหรอวะ
ได้พี่
ได้ดิคันนั้นน่ะอย่างลั่นเลย
ในตู้มีเจ็ด
ไหนมึงกดอะไรกันบ้างกูกดเหมือนพวกมึงกันเว้ย
พี่จับจังหวะเสียงหัวใจ
ออกตัวก่อนเนี่ยออกตัวให้มันได้สักเกียร์2เกียร์3อ่ะแล้ว W S space bar
ก็ปกติกูกดเหมือนพวกมึงอะ
พี่ด
ไม่พี่อะฟังผมนะประมาณความเร็วของรถประมูลสักประมาณ 80-90 พี่
คนมันไม่ซ้ำอะนะ
S space bar พร้อมกันแล้วก็ W ต่อ ให้ความเร็วถึงประมาณ 80-90
ไม่พี่ดำ
ไม่พี่ต้องกดแบบติดเดียวอ่ะ S space bar พี่อ่ะแบบว่า
ว่าไงว่าไงว่าไง
ไม่คือผมมาอยู่ยันเช้าได้แต่ว่าหมายถึงว่า peak time ของวันเนี้ยผมไม่อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าไฟมีก็ทำไมไฟมันแตกไม่เข้าใจเขาชนเราไม่ได้ตั้งตัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่น้องมันไปเข้าห้องน้ำอยู่เลย ยาวเลย เดี๋ยวคืนนี้ทำไม่ได้ก็ได้เนี่ย
ว่าพี่น่าจะกดเยอะไปปะต้องกดแต่แบบติดนึงแล้วก็ W ยาว
กดติดหนึ่งกดติดหนึ่ง ร้านน่าจะเหลือประมาณ20 นิด
ไหวไหมพี่ไหวไหม
ๆไหวอยู่แล้ว มีใครง่วงหลับคารถอีกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พี่ดูดิพี่ไปนอนบาลงบาเลอร์ต่างโลกหมดเลย
พร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยโจรแม่งโดนลุมเลยเลยวะ
เสียดายสเต็กนาโน
จริง
ปัดมา8แตกเลยเนี่ยต้องได้สู้แล้วเนี่ย
3
พร้อมพีชีพ
ำยังไม่ถึงครึ่งอย่าเพิ่งท้อไมจี
17 ล้านอยู่แล้วครับผมเชลเชล
อยากไป
เหลือ20คนเหลือ20คนเหลือ 20คน
อยากไปมากเลยตอนเนี้ยอยากไปแบบว่า
20คน
ไม่ใช่ตอนนี้ดิตอนอยากไปเต็ม
ไอ้เวสตินในตู้กี่คน
ในตู้ตอนนี้มี7
27คนห่ออยู่1
ยังมีคนโดนห่ออยู่เหรอ
มีปืนโดน
เพื่อนมันนอนในไอ้นี่ไหมเหรอในน้ำ
ตอนนี้อยู่กลุ่มใหญ่ป่ะหรือสั่งแยก ไอ้สั่งแยกอยู่เหรอ
ไม่แยกไม่แยกตอนนี้มีกลุ่มใหญ่อยู่มึงจะมาปะล่ะ
โอเคโอเค
ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
หมดพลัง เล่นกับเขาแล้วหมดพลังไวจังวะ
ลุงจำไฟแรกได้ไหมล่ะ วนยังไงก็เจอรถอะตอนนั้นอะไฟแรกอะ
ไม่หรอกไฟแรกมัน พูดยากเว้ยเราโดนโอบอะง่ายๆเลย
ไม่เว้ยตอนไฟแรกอะพี่
พอเซตมาก่อนเราเว้ยเราโดนโอบ
ไม่ใช่ไฟแรกเหมือนแบบพอเราเคลียร์บนเขาเสร็จปุ๊บเราจะลงไปกู้เพื่อนข้างล่างกับการว่าเราอะเข้าแผงเขาว่าเราโดนยิงทั้งสองทาง
มีใครมีข้าวปะ
กู้เพื่อน
ไอ้ท็อปมึงบอกจะไปไหมเหรอ
ไอเบสมันพูดคำหนึ่งใส่ผมพี่
พูดอะไร
กูโดนจับยาวเลย
มึงพูดให้เขาฟังดิ
ก็แล้วแต่จ
เล่นเลยนะ
84 84
น้องเราไปพักเยอะแล้วนะตอนเนี้ยเหลือประมาณ20นิด
ไอ้เหี้ยชีวิตก็ไม่ได้ติดเหี้ยอะไรมึงจะนอนหาเหี้ยอะไร
เลยผ้าห่มหมอน
ไม่มึงฟังนะเว้ยเวลานอนเป็นของคนตายเดี๋ยวมึงก็ได้พักผ่อนละเพื่อน
ไอ้พวกที่นอนเนี่ยตายแล้วมั้งน่ะ
แล้วเสียงมันดัง
เตรียมพร้อม
ไม่ได้ด้วยพี่มัน
นี่อย่าเพิ่งท้อยังไม่ถึงครึ่ง
ไว้เล่น
ไอ้แรกเหลือคนในวอ3 คนอะพี่ ปั้นเลย
ไปแรกก็เหลือคนในว่า3 คนนะ
3 คนอะ กูหัวปั้นเลยไอ้เหี้ย
รถก็สู้เขาไม่ได้
จริงๆตอนนี้กูบอกให้น้องๆมันค้ำคออยู่เว้ยเพราะว่าคนมันยังอยู่เว้ยคนที่มันมีฟอร์มมันก็เลยแบบไม่อยากไปกันเพราะว่ากลัวแบบว่าเหี้ยเดี๋ยวโดนแซวว่าทิ้งแก๊งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โดนแซวว่าทิ้งแก๊งเหรอ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยท็อปล่ำลากำลังจะไปแล้วไอ้เหี้ยเบสบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแต่จำไอ้เหี้ยแม่งไม่ไปเลย ไอ้เหี้ยถ้าเราเปิดกูบอกเลยมีคนตามมันหมดอะไอ้เหี้ย
พี่เคสผ่านเรานะพี่ดำเคสผ่านเรานะ
ถ้าพี่ไปน้องก็ไปผมบอกเลย
วันนี้ ถ้าเล่นต่อผมว่าคนเราน้อยอ่ะพี่
ไปนอนก็ได้
ผ่านเราไป
เอางี้เดี๋ยว
โดนจับแยกเรื่อยๆ
พี่มีวิธีบังคับน้องให้น้องไปนอน แล้วเดี๋ยวพี่อยู่ต่อเอง
เฮ้ย
ดำ
พี่อยู่ทำอะไร
สู้ๆครับพี่
ฝากด้วยพี่คือ
เอาเหมือนกันก็สู้ๆพี่พวกผมไป
ถ้างั้น
แป๊บนึง
ถ้างั้นผมก็ฝากด้วยนะพี่
เฮ้ยตอมอเลยตรงเนี้ยพวกมึงออกให้หมดเลยเดี๋ยวกูออกแล้วไปเลย นอนพัก พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
โอเคครับ
ไม่เป็นไรนอนเลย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 ออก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  ปันเดปันเดออกพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
โหยิงกูหน่อยกูปั่นนาโนแปดแตกยิงกูหน่อย
ไม่เอาช่างมันไม่เป็นไรเล็กน้อย ไม่ต้องเสียดายนอนเลยออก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 
นี่เวทเร็วไม่เนี่ยถามเนี่ยเวท
ไอ้นี่นอนจริงเหรอ
นอนจริง
เวทนี่ไงถามนี่ไงมึงยิงดิเสียดายเนี่ย
โอ้โห
พี่ไม่ออกเฮ้ย
บุ้มเดียว
ไม่เป็นไร
พี่โดน EMP นะ
มันเจอเราแล้ว
พี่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 
พังแล้วพังแล้ว
มันเจอเรา
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงถังระเบิดนะเว้ย
วิ่งหนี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 ลงน้ำ
สมน้ำหน้ามันไม่ยอมออกกันเลยอ่ะซาเวียไป EMP
เอาเอาสวย
นี่
ไม่ได้นอน
ได้ใช้นาโนแล้วได้ใช้นาโนแล้ว
โอ้
ได้ใช้นาโนแล้ว
หมดเลย
ได้ใช้นาโนแล้วได้ใช้นาโนแล้ว
ไม่ได้นอน
เนี่ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยบอกมันรอดูมันมันดีมันเล่นตรงนี้ดิ
มันไม่นู่นแล้วนะไปหมดแล้วพี่เรานั่งเนียนในรถ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ใครออกทันแม่งก็โชคดีไปเว้ยไม่ได้รถพังห้ามรถพังห้ามนี่รถพังห้ามนี่ไม่เป็นไรแต่น้องได้พักเยอะอยู่พี่บอกน้องไปแล้วมันออกไปหลายคนอยู่
โอเคได้ไว้เล่นพรุ่งนี้ก็ได้พี่มัน
พวกมึงในตู้ถ้าออกมาก็พักไปเลยนะเดี๋ยวพี่รับเอง
เฮียมันว่ายน้ำตาม
ไปตามนะไปตามนะ
ไปโนดไปโนดไปต้อนควายเฮียพวกควายโง่
ไปเลยพวกมึงไปเลยพวกมึงใครที่ออกตู้แล้วไปพักได้เลย ถ้าออกมาแล้วไม่เจอเขาอ่ะ
ดังเข้าไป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 ยิงเบะเพื่อน
พี่รับให้พี่รับให้
ปราบพวกควายเยอะ
ไม่เลยคนเล่นเลย
แม่งเล่นโคตรควายเลยแก๊งเหี้ย
นี่ไง
เอาไม้ปิดเดี๋ยวแล้วไปไหนหมดวะ
พี่ดำพี่กดใหม่อ่ะ
รถหลุดรถมันหลุดรถ
มันต้องรอมันต้องรอ10 นาทีนะ
เออ ก็หมายถึงว่าพวกเราไงหมายถึงพวกเราอ่ะก็ไอ้นี่ได้แล้วก็ไปเลยหาที่แอบแล้วก็ไอ้นี่เลยเดี๋ยวพี่รับเอง
เช็ครถหลุดหน่อยเช็ครถหลุดหน่อย
เดี๋ยวคันนี้ก็หลุดคันนี้ก็หลุดเดี๋ยวคนสิบคันนี้ก็หลุด
มี MP พี่โดนปักไป
ออกท่านี้ก็ฟรีเลย
ไอ้คันนี้ก็หลุดไอายุนะ
รออยู่นะ
ใช่พี่ไอ้
ใช่บัส
ไอ้ยูนะถ่ายเลยไอ้ยูนะถ่ายลงวิท
ทำไมหนูมีสเต็ปก่อนแล้วหนูโดนยิงตกอ่ะ
ไม่ EMP
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจอแดง
หมดเลย
ก็ EMP อยู่นะ
ก็มัน EMP ไงอยู่นะ
อ๋อเหรอ
ยูนะถ่ายคันนี้ลงถ่ายคันนี้ลงพี่ถ่ายคันนี้
นั่งนานแล้วผมจะออกแล้วนะพี่ จะไม่ยุ่งแล้วผมไป
มันหลุด
อยากขี่มอไซค์ว่ะ
EF หลุดคันนึง
ตำรวจมา
ใครออกทันโชคดีเว้ย
โอ้เคลียร์เสร็จแล้วขึ้นรถหน่อยขึ้นรถด่วนขึ้นรถ
เต็มเลยบอ
ว่า
เอาพี่รีแป๊บนึงไง
เอาเหรอ
น้องชาย
กูไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างกูไม่รู้มันอยู่ข้างล่าง ไม่ก็
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
กูนึกว่า
ไปสอนอ
สะพานสะพาน
ไอ้เหี้ยมึงเปิดไมโครโฟนเข้ามาไอ้อ่ะ
กูนึกว่ามันอยู่สะพานสะพาน
ไอ้ปอนอยู่ไหน
ไม่ฮัลโหลวออยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าใคร EMP วะ
เอ้ยพออันนี้
เฮ้ยข้างหลังเนี่ย
ดีนะบอกน้องก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้มึงขับดิมึงขับ
เดี๋ยวกูขับเองแป๊บนึงรอกินข้าว
วอเขานะอันนี้วอเขานะ
ขับขึ้นไปข้างบนขับขึ้นไปข้างบนขับขึ้นไปข้างบนขับขึ้นไปรวมกลุ่มข้างบน
โอ้ยปอน
เฮ้ยรถหลุด
หลุด ท่อมเลยท่อมเลย
ต้องออกจากตรงนี้ด่วนเลย จากตรงนี้ด่วนเลย
ชิบหายแล้ว
มันบินมาไล่
ไม่มีหอนะ
เหี้ยไอ้เหี้ย
แคนนี่แคนได้
ไปเฮ้ยมันล็อกแล้ว โอ้ไม่ทำประตูหลุดทำไมอ่ะเว้ย
ล็อกยังล็อกยัง
ล็อกแล้ว
เดี๋ยวผมรับจบให้น้องเอง
เช็ครถมาดิมีรถหลุดปะ
ไม่ได้มันหลุดเยอะเยอะอะ
เฮ้ยแม่งวิ่งลงน้ำกันบานเลย
เออมันไปไหนกันหมดวะพี่
โอ้โหเอ้ย EMP สวยจัดเลยแต่พี่นัทไม่เปิดไมโครโฟนเข้ามาไอ้เหี้ยกูจะหลุด
ไม่ตื่นหมด
เอาแต่กูอะคันนึง
เป็นคันนี้แหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฟูเรียธรรมดา
เหรอ ใช่
GDP หลุดปะ
ทำไมรถสีแม่งไม่หลุดไปเหี้ย
เอียกแล้วมึงไม่รู้อะ
สิ่งนี้หลุดเดี๋ยวเราไปมันต่อ
พี่ดำไปไหนพี่เดี๋ยว ผมบอกแล้วน้องอยู่กลุ่มใหญ่ตั้งนานถ้าผมมาเมื่อไหร่มันจะซวยผมถึงไม่อยากมาไอ้เจ้ย แม่
ไหนอะนี่เหรอ
สงสารน้องวะ
เดี๋ยวใครเอาศพมันไปด้วย ยอดพี่จะวิ่งขึ้นข้างบน
ไปไหนอะฟิกมันอยู่ไหน
ส้มก็
โหเฮีย EMP อยู่เนี่ย
เราไงวะ
จะเอารถไงมึงเอารถไปไหนต้องพาวะ
ไปเบิกไปเบิก
กูพิมพ์ตลอดอะไอ้เหี้ย
ไอ้เขาถือศพนึง
นี่เอ็ก
ไหนอะ
ใช่เหรอ
ศพนึงเห็น
หรือเปล่า
เอ้ยนี่เอ็กใครวะ
ช่างแม่งอะไปพารถปะ
ไม่เราไม่ได้ว่าเขาแต่หมายถึงว่าถ้าผมมาน้องมันจะซวยเพราะว่าความซวยอยู่ที่ผมไง
ลงก่อนแป๊บนึง
เหี้ยมึงทำรถประตูหลุดได้อะเฮ้ย
ปอนไอ้เหี้ยปอน
บอกแล้วมันจอดไอ้เหี้ยไม่เชื่อกู
น้องแม่งอยู่เป็นชั่วโมงอะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ไม่พาเบิก เออไอ้เหี้ยกูก็บอกแล้วมันอยู่บนหัวมันจอดนี่กูไม่ชัวร์เลย ไม่โดดน้ำมงเลยอ่ะมึงเอาศพไปเพื่อนดิ
เซ็งว่ะ
ศพเพื่อน
โคตรห่า
ให้เอาศพไปดิ
เอาศพไปดีพวกประมูลอ่ะ
นี่เหี้ย เอาไอ้เราว่าศพนึงเราว่าศพนึง
นี่
นี่พี่มันนี่มา
เอาไม่เราศพนึงนี่เอาไม่เราศพนึง
เอาว่าบู
โอ้ละแล้วตัดเลยมุงอ่ะ
นี่คือไม่มีห่อมีห่อไหม มีห่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรับเอง